สวัสดีครับมาพบกับช่องโจเซฟพูดไปเรื่อยอีกแล้วนะครับวันนี้มาแปลก มาพบกับกล่อง36ซองครับก็36ซอง tier 1เนาะมาเป็นกล่อง tier 1 36ซอง wave 4ก็คือ36ซองล่าสุด <coughs> ก็ ของ kayou นี้ก็จะมี36ซองเนาะ30ซอง20ซองแล้วก็18ซองเนาะอันนี้ก็เป็นการเปิด36ซองครั้งแรกของช่องผม กล่องนี้มันจะค่อนข้างเกลือหน่อยคนเลยไม่ค่อยเปิดกัน เดี๋ยวมาดูฮิตกันก่อน จุดเด่นของ36ซองนะครับก็จะมีการ์ด GP นะครับการ์ด GP ก็จะเป็นการ์ดสีแดงขาว ผมมีตัวอย่างให้ดูใบหนึ่งอันนี้ของกล่องนี้แหละGP 10 10 ครับ มันจะเป็นการ์ดประมาณนี้ สีแดงขาวเนาะ แล้วก็ SP ของกล่องนี้จะมี2แบบก็คือ มี10 10กับ เนจิเนาะส่วนฮิตอื่นก็จะมีคล้ายๆกับกล่องเหลือง30ซองครับก็จะมีพวก MR โจจิ MR ป้าแล้วก็พวก OR UR เนาะกล่องนี้เนี่ยมันจะ มีแค่ประมาณ 1-2 ฮิตครับ มันจะ ค่อนข้างเกลือนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็ ไปเปิดกันเลย มี 1-2 ฮิตเอง แล้วก็ไม่การันตี SP GP แต่เผื่ออาจจะได้แค่2 UR ด้วย ถ้าเกลือหน่อยก็จะได้ประมาณ2 UR จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผม นี่เลย แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมนี่แบบนี้เลย ด้วยความฮิตมันน้อยเนาะเดี๋ยวผมจะไปกัน ทีละซองเลย โอเคครับ ผม ขออภัยด้วยไปเอากรรไกรมาเดี๋ยวผมจะตัดซองแล้วก็ใส่กลับเข้าไปในกล่องนะ เดี๋ยวตัดซองแล้วเดี๋ยวนับทีเดียวเลขนำโชคครับ0 06เลขชอบผมเลย06เนี่ย ก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้คลิปหน้าจะเป็นกล่อง20ซองนะครับแต่ผมดูก่อนว่าผมจะเอากล่องไหนมาเปิดเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อน ใจจริงอยากเอากล่อง โต๊ะม่วงมาเปิดเนาะ20ซองโต๊ะม่วงที่ลุ้น NR ฮินาตะเนาะ ใจจริงอยากเอากล่องนั้นเปิดเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอากล่องไหนมาเปิด แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ อีก จุดหนึ่งของกล่อง36ซอง นะ ก็คือการ์ด R จะไม่ฟอย เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ว่าการ์ด R ของกล่อง36ซองกับการ์ด R ของกล่องอื่นมันแตกต่างกันยังไง นะตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวมานับลงกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24นะ25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36ซองครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนี่หยิบแบบนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่า นี่ อันนี้คือ R ของกล่องปกตินะมันจะเป็นวิบวับแบบนี้นะนี่คือ R กล่องปกติส่วน R กล่อง36ซองนี่จะเป็นแบบนี้ มันจะไม่มีวิบวับอะไรเลย แล้วก็ฮิตนี่แล้วฮิตเป็น R ที่เป็นวิบวับนะเดี๋ยวฮิตอยู่ใบ5นะก็เป็น R แบบ R การ์ดธรรมดานะแล้วก็เป็น R วิบวับมันจะเกลือๆแบบนี้เลยขนาด R ยังไม่มีวิบวับเลยนะ ไป เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆนะเพราะมันแบบ ถ้ากล่องที่มันไม่มีฮิตอะไร R มันเป็น แบบไม่มีวิบวับอ่ะ นี่เห็นไหมถ้าเป็นฮิตใหญ่ขึ้นมามันจะเป็น SR <coughs> ฮึบ ฮิตแรกเป็น UR โบรูโตะครับ UR มานี้ เรียบร้อย <laughs> น่าจะเกลือนะ ก็คือกล่อง36ซองเนี่ย ต้องทำใจไว้เลยว่า ถ้าไม่ได้พวก GP หรือ SP นี่เกลือแน่นอนเห็นไหม วิบวับจะมีแค่ใบเดียว อันนี้ผมเอามาเปิดให้ดูเผื่อใครสนใจกล่อง36ซอง พวกกล่อง36ซองเก่าๆก็จะหาพวก SP เก่าๆเนาะ อย่างเช่นกล่อง36ซองของพวกสีส้มสีเหลืองเนี่ยหา SP เก่าๆนี่แล้วก็ SR นะ กล่อง36ซองเนี่ย SSR ยังออกยากเลย เดี๋ยวไปกันเร็วๆเลยจะได้ไม่เสียเวลา นี่เป็น SR แล้วเพราะกล่องราคามันไม่แรงเนาะกล่องหนึ่งก็ประมาณ200กว่าบาท300ฮิตมันเลยน้อยเนาะประมาณ2ฮิต อันนี้ผมหวังอยากได้ SP เนจินะเพราะมันสวยดี แต่ไม่น่าได้อาจจะได้แค่ประมาณ1 UR 1 OR นะเท่าที่ผมเดาไว้นะ น่าจะฮิตนะ เป็น OR ซาบุสะนะ OR ซาบุสะ ฮิตออก2ฮิตแล้ว <coughs> ฮิตออก2ฮิตแล้วครับ ไปลุ้นกันเลยเดี๋ยวผมจะเปิดไปไวๆเลยนะเพราะว่า มันน่าจะเกลือแล้ว ออกมา2ฮิตแล้ว ชึบ <laughs> การ์ดฮิตเป็นการ์ด R foil ชึบนี่ ก็คลิปนี้อาจจะดูน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะแต่ก็เป็น SSR นะ ก็เปิดให้ดูเนาะสำหรับคนที่อยากจะเปิด เป็นแนวทางกล่อง36ซองว่าควรเล่นไหม เจ็บเป็น R นะ เป็น SR ของนี้เป็น R นี้เป็น SR เป็น R เอ้ยเป็น SR นะ ฮิตน่าจะครบแล้วนะ2ฮิตเป็น R ครับ เป็น SSR Ino ขนาด SSR ยังออกน้อยเลย เป็น SSR คาคาชิครับ ถ้าใครมีงบจำกัด อย่าหาทำนะ <laughs> ไอ้กล่อง36ซองเนี่ย มันเกลือนะไม่ได้ฮิตเลย เพิ่มตังค์อีกสักนิดนึงไปเปิดกล่อง30ซองยังดีกว่าอีกนะ นี่ SR นะไม่มีอะไรเลยนะ SSR 4ใบ กับ OR 1 UR 1นะ เนี่ย นี่ R เหลือ4ซองสุดท้าย เป็น SR ครับ เป็น SR ครับ เป็น SR ครับซองสุดท้าย ดูว่าเป็นวิทยาทานและแนวทางพอนะ <laughs> แต่ถ้าใครอยากเปิดก็ลองดูครับ เป็น R ครับผมหมดแล้วครับ ก็ได้มา2ฮิตนะ ก็1ถึง2ฮิตตามที่ผมบอกนะ เป็น OR 1ใบแล้วก็ UR 1ใบเนาะ โอเคสำหรับกล่องม่วงแล้วก็มี SSR 4ใบ ก็ประมาณนี้นะครับกล่องม่วง ก็ผม ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วครับฝากกดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับโจเซฟพูดไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะหากล่องมาเปิดให้เร็วที่สุดนะ จะได้ดูคลิปเปิดการ์ดของ naruto กัน ก็วันนี้ก็เท่านี้ครับ ผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ